สวัสดีครับพบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr.Thames The Tarot Card นะครับคลิปนี้อาจจะมาช้านิดหนึ่งนะครับคลิปดวงประจำสัปดาห์ประจำวันที่ สิบสองถึงสิบแปด นะครับถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะครับดูซิว่าสัปดาห์นี้ ชาววันอาทิตย์จันทร์อังคารจะเป็นยังไงบ้างฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพจ ไอ จี TikTok Dr.Thames Tarot Card ครับดูซิว่าดวงสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงสำหรับชาววันอาทิตย์ก่อนนะสื่อมาที่มือเทมนะครับผม แล้วก็วันนี้ได้ดู Miss Universe นะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องแอนชิลีด้วยแล้วกันนะครับ ถึงมาจะไม่ขาดเข้ารอบแต่ก็ได้ใจหลายๆท่านไปเนาะแล้วก็ยินดีกับ Miss India ด้วยแล้วกันนะ ดูซิว่าชาววันอาทิตย์เป็นยังไงบ้างสื่อมาที่มือผมครับ ชาววันอาทิตย์ช่วงนี้เหมือนมีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกนะครับคิดเรื่องการเงินอยากจะหาเงินเยอะๆเลยสัปดาห์นี้มีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นใหม่โปรเจกต์ใหม่บางครั้งก็ปลงและไพ่ทุกอย่าง The Sun The Sun หมายถึงว่าการงานการเงินซึ่งมันจะดีมันจะสำเร็จนะครับไม่ต้องเครียดนะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะทีนี้มาดูซิว่าชาววัน จันทร์ เป็นยังไงบ้างสัปดาห์นี้ ชาววันจันทร์ช่วงนี้เหมือนมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือคิดเรื่องการเดินทางไปต่างประเทศมีเกณฑ์จะได้เจอเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนรู้จักเก่าคนที่ห่างหายกันไปนานคิดเรื่องการเงินการลงทุนหรือกู้ยืมนะในตอนเนี้ยคิดเรื่องการเงินแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอยากจะหาเงินเยอะๆเรื่องเงินเนี่ยคืออันดับหนึ่งเลยนะครับแกไม่ว่าจะกู้ยืมเงินลุยทุกอย่างทำงานทุกสิ่งสู้ทุกอย่างนะครับบางครั้งก็โลกส่วนตัวสูงด้วยนะช่วงนี้อาจจะเหนื่อยใจหน่อยนะสำหรับชาววันอังคาร นะครับ ทีนี้มาดูสำหรับชาววัน เมื่อกี้ชาววันจันทร์ไปละเออทีนี้เป็นชาววันอังคารผมพูดผิดอ่าเมื่อกี้ชาววันจันทร์นะ ต่อไปเป็นชาววันอังคารดูซิเป็นยังไงบ้าง ชาววันอังคาร ไม่ต่างกันเลย มีโครงการทำอะไรใหม่เริ่มต้นใหม่ทำตั้งแต่สองคนขึ้นไปเหมือนแบกภาระความรับผิดชอบอยู่คนเดียวเนี่ยหลายอย่างมากเหลือเกินทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากคุณเป็น superwoman หรือเป็นซูเปอร์แมนหรือเปล่าเนี่ยบางครั้งก็ฝืนความรู้สึกตัวเองแต่ก็ต้องทำต่อเพื่อให้ทุกอย่างดำเนินต่อไปได้ก็คือเรื่องเงินผมพูดถูกต้องไหมใจเหมือนจะต้องสู้สไตล์ตำรวจทหารเลยต้องลุยต้องสู้แต่คุณจะมีข่าวดีคุณไม่ต้องกลัวเลยนะชาววันอังคารคุณเหนื่อยคุณสู้ไปเถอะโครงการที่คุณทำนะเดี๋ยวมันจะมีข่าวที่คุณทำหลายอย่างไปพร้อมๆกันแบกภาระแบกทุกสิ่งทุกๆอย่างนะครับชาววันอาทิตย์จันทร์อังคารช่วงนี้เหมือนกันเลยเรื่องเงินคืออันดับอันดับหนึ่งแต่เรื่องคิดเรื่องทำทุกอย่างมันมีทางออกทั้งสามวันด้วยยินดีด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับชาววันอาทิตย์จันทร์อังคารสำหรับสัปดาห์นี้